นิว นภัสสรขอวางไมค์ชั่วคราว เตรียมคลอดลูกชายต้นปีหน้า หลังจากประกาศข่าวใหญ่แบบช็อกใจแฟนเพลงทั้งประเทศสำหรับการสิ้นสุดการเป็นนักร้องดูโอในตำนาน นิว นภัสสร จิ๋ว ปิยนุช นักร้องดีว่าเสียงเทพ ที่ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโตบนเส้นทางใหม่ทำเอาหลายคนใจหายอย่างมาก แต่ก็พร้อม support ติดตามทั้งคู่เหมือนเดิมล่าสุดวันนี้สาวนิวภรรยาคนสวยของหนุ่มเป๊กเปรมณัชได้ออกมาประกาศวางไมค์ชั่วคราวเพื่อเตรียมคลอดลูกที่กำหนดคลอดลูกในเดือนมกราคม 2567 โดยการเป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกที่โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเขียนข้อความบอกว่าเชื่อว่าทุกการเปลี่ยนแปลงจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นเสมอ #นิวจิ๋ว #วางไมค์ไปลาคลอด #baby หลังจากนั้นก็ได้โพสต์เรื่องราวออกไปต่างมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งอิโมจิรูปหัวใจและชมว่าว่าที่คุณแม่สวยเป๊ะไม่ส่าง